โอ้ย ทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Bloxy or Not นะครับ map นี้ก๊อปมาจากเกมนี่เลยครับ
Don't be on her ass now. Grab the MG.
โอเค ตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะครับผม คือผมจะบอกว่า AI ใน Ready or Not เนี่ย มันเก่งมากเล่นยากมากนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าของ Roblox มันจะ AI เก่งเล่นยากเหมือนของ Ready or Not หรือเปล่านะครับ โอเค เราเกิดมามีของ 3 อย่างให้เรานะ มันคือ MK18 Mod 1 นะครับ แล้วก็ TS Glock 17 นะครับผม กด F โอเค ระบบเหมือนกันทุกเกมนะครับ กด F ในการ ชักเวลากระสุนขัดลำกล้องนะครับ แล้วก็มี C4 มาให้นะครับ เดี๋ยวมาดูปืนหลักก่อน กดที่นะครับ ใส่ไอเนี่ย scope 2ซูมเข้าไปอีกนะครับ กด F เหมือนเดิม เวลากระสุนขัดลำกล้อง กด H เปิดไอนี่ครับเลเซอร์ เปิดเลเซอร์ เราจะเข้าไปไง โอเค กด C4 นะครับ กด C4 แล้วก็ต้องกด confirm ปะ นี่ไง กด confirm ปูม บูม แบม แบม บาม โอเค กระเทาะเข้าไปทุกคน ผมมืดมากทุกคน ไม่มี night vision ให้เราด้วย แต่มืดจัดๆเลยครับ มีเสียงตีนด้วย เดี๋ยวผมไม่เคยเล่นนะ Ready or Not แต่ผมเคยดูเพราะว่ารู้สึกว่า ผมไม่มีเพื่อนเล่น คือมีแหละ แต่มันไม่ซื้อหรอกเกมราคาแพงแล้วคนละแนวกันด้วยนะครับ โอเค กด C กด X โอเค เคลียร์นะครับ เข้าห้องนี้ ปิด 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 โอ้ย โดนยิง ไอ้เหี้ยผมไม่เห็นแม่งโคตรมืดเลยทุกคน นึกว่าจะมี Night Vision ให้ นี่มันยืนอยู่ตรงนี้ผมไม่เห็น มืดจัดครับ กดก่อน เผื่อกระสุนขัด แล้วก็มีกระสุนขัดลำกล้องด้วยนะเกมเนี้ย โอเค
That was close. Close one. Too close.
โอเคน่าจะเคลียร์ครับ มืดจัดเลยทุกคนมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ไปห้องที่สอง ผมไม่กล้าเข้าไปมันไม่มีแฟลชให้เราไม่มีอะไรเลยวะ เคลียร์ครับห้องนี้เคลียร์ไม่เห็นอะไร มืดมากทุกคน อ๋อ กดไฟฉายตัวไหนเรามีไฟฉายเหรอวะ หรือว่ามีแค่ dot ให้ น่าเคลียร์นะครับไม่น่ามีอะไรโหมืดมากทุกคน ไม่กล้าเข้าไปว่ะมันมี night vision ปะเนี่ย <laughs> AI มันไม่เดินหาเราอะทุกคน นะครับ AI มันไม่ได้เดินมาหาเรา โอเค เสร็จยังโอเคตอนนี้เราอยู่ใน map อันที่2แล้วนะครับเราสามารถเปิดไฟฉายได้แล้วนั้นทุกคนกดตัว J นะครับเนี่ย เห็นปะตรงกลางมันสว่างขึ้นนิดนึงนะครับก็คือเปิดไฟฉายนะตัว H ก็ เปิดเลเซอร์เหมือนเดิมนะครับส่วนตัว M
Reloading! Have to reload!
เช็คกระสุนนะครับว่ากระสุนหมดหรือยังเราสามารถเช็คได้ด้วยการกดตัว
I'm reloading!
M นะ นี่เรารู้และระบบพื้นฐานกดตัว F กระสุนขัดลำกล้อง ไปห้องแรก โอ้ยโหแม่งยืนอยู่นี้เหรอ โอเคเคลียร์ครับห้องแรกเคลียร์ ไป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 ต่อไป ชึบเคลียร์ ไม่มีนะครับต้องเช็คขวาก่อนเพราะซ้ายมันตันนะครับเช็คขวาขวาไม่ตัน เฮ้ยมี เคลียร์โอเคห้องนี้เคลียร์ครับ ต่อไป เคลียร์ไหมเคลียร์ ต่อไปครับ เคลียร์ไหมไม่เคลียร์มีคน ชึบ โอเคเราไม่สามารถยิงทะลุคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ไปเคลียร์นะครับ ตรงนั้นมีมือคน เช็ค เช็ค ห้องต่อไปครับเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คตรงนั้นต่อเฮ้ยมี กระสุนหมดเลขหนึ่ง เคลียร์ครับกระสุนหมดเมื่อกี้ reload
Reloading! Have to reload! I'm reloading!
reload I have to reload I have to reload เดี๋ยวใช้พกห้องต่อไปเลย นะครับ เคลียร์ครับ ใช้ปืน กลหลัก โอ้ยมีคน นะครับห้องนี้ ไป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 เฮ้ยคน โหมันยิงปืนส่วนเราด้วยนะเมื่อกี้
Reloading! Have to reload!
โอเคกระสุนยังมีนะครับ
I'm reloading!
โอเคตรงนั้นมีแต่มันไม่ยิงเรามันไม่เห็นเฮ้ย โอ้ยโหกระสุนหมดทุกคน โอ้ยกระสุนหมดอ๋อถ้าชีวิตจริงนี่แย่เลยนะกระสุนหมดตอนเนี้ย แม่งอยู่ต่อหน้าเราแหละแต่เรามีพกไงทุกคน โป่ง ยิงไม่ทะลุหรอ ยิงไม่ทะลุอ่ะทุกคน ก็ยิงแบบนี้เลยละกัน <laughs> เดินยิงเลยละกันเดี๋ยวเราค่อยๆเช็คไปทีละห้อง มี เช็คขวา มีนี่ไงมันหลบมุมทุกคน reload
Reloading. Have to reload. I'm reloading.
กด H ใช้เลเซอร์นะครับเผื่อบางทีไม่ได้ scope อย่างนี้ เช็คขวามีไหมขวาไม่มีซ้ายซ้ายเอ้ยซ้ายไม่มีขวามี นะครับโห เลือดกระเซ็นจัดเลยไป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 โอ้ยมี นี่แล้วคือเราต้องเดินเช็คแบบเดินแบบระวังจริงๆทุกคนไม่งั้น แม่งเจอนะครับ โอ้ย คือเราจะโผล่ไปทั้งตัวไม่ได้มันอยู่อย่างเงี้ย โอเคเคลียร์ครับ คือเราต้องเล่นช้าๆก็ได้นะแต่อันนี้ผมอัดมา 2-3 รอบแล้วเฮียลืมอัดคลิปก็เลย เร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าเรารู้จุดศัตรูแล้วคือใครที่เล่นครั้งแรกอาจจะไม่รู้จุดศัตรูนะครับอุ้ย ก็นั่นแหละครับอย่างที่พูดเลย <laughs> คือเราไม่ต้องเดินเร็วก็ได้เราค่อยๆเคลียร์ทีละจุดนะครับ เราจะปลอดภัยกว่าถ้าเราเคลียร์ทีละจุดแบบช้าๆนะครับช้าๆพาเล่นงานแต่เมื่อกี้ผมรีบไงโอเคเรามาอยู่ใน map ที่3เลยทุกคนเพราะว่า map ที่2ผมเล่นไป 2-3 รอบแล้วแต่ map ที่3ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ โอเค เพื่อนเคลียร์ห้องนี้เรื่อง บูมแบมบามโบม อันนี้มันเหมือนจะจับ คิวให้เราเองหรือเปล่าทุกคน โอ้มี เคลียร์ครับ อะไรเนี่ยมันเป็น Honey Badger ทุกคน คือ Honey Badger มันยิงครั้งละนัดว่ะ เราได้ Honey Badger มามันไม่ใช่อ๋อ MK18 นะครับก๊อก
Reloading, reloading, need to reload.
โอเค เราสามารถเปลี่ยนโหมดยิงได้การกดตัว B ปะ ปงปงปง ไม่ได้นะครับเราเปลี่ยนโหมดยิงด้วยการกดตัว B ไม่ได้ห้องนี้เคลียร์ไหม น่าจะเคลียร์นะครับเดี๋ยวไปห้องต่อไปเลย โอเคตอนนี้เราจะไปแบบช้าๆนะครับเราจะไม่รีบ เราจะไม่รีบเหมือนเราไม่สามารถเซตอาวุธได้นะครับมันจะเซตอาวุธมาให้เรา ผมอยากได้โล่ผมอยากเล่นโล่ โล่แล้วก็ปืนพกนะครับ reload ครับ
Reloading, reloading, need to reload.
เคลียร์ ไม่เคลียร์ครับไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ เคลียร์เฮียเลยเต็มห้องเลย เฮ้ย โอเค ตรงนี้มีไหมเราต้องเช็คนะครับเช็คทุกซอกทุกมุมมี แต่มันไม่ได้เอ้ยโอ้โหเมื่อกี้เราตายเพราะว่าเราไม่ได้เช็คทุกมุมเราก็พูดอยู่ว่าเราจะเช็คทุกมุมแต่เราก็ตายอยู่ดี <laughs> โดนแป๊บเดียวตายเลยทุกคนโอเคเราจะช้าๆนะครับ ช้าๆพาเล่มงาม ไปเติมเพื่อนกัน ถ้าเป็นไอ้ Ready or Not นี่เรียบร้อยเอ็นน้อง คือมึงต้องเริ่มใหม่ทั้งภารกิจอะแต่อันนี้เราสามารถต่อจากเพื่อนได้นะครับถ้ามีเพื่อนอยู่ในห้องอะนะเราสามารถต่อได้ โอเคเราจะเคลียร์ห้องนี้ก่อน เฮ้ยมี เช็คซ้ายก่อนซ้ายก็มีว่ะทุกคน เพื่อนเราล่วงไปแล้ว โหมันยิงติดไอเนี่ยมันยิงติดไอ รางเหล็กอะเราสามารถกดชิปเพื่อซูมได้ไหมไม่ได้นะครับ เราเคลียร์ตรงนี้ก่อนตรงนั้นเห็นแค่มือ เคลียร์ครับ โอเค น่าจะไอตัวนี้ที่เห็นมือไม่ใช่คนละตัวนะครับ เคลียร์ทีละช่อง เคลียร์ เดี๋ยวเราเคลียร์ช่องนี้ก่อนนะครับ ไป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  ไป เคลียร์ครับ ใครมันยิงอะไรวะ ซ้าย ไม่มีนะครับ ตรงนี้น่าจะมี โอ้นั่นไง โอเค เคลียร์ โหมันห้องมันซับซ้อนอยู่นะ โอเคเราจะเดินแบบช้าๆนะครับ โอเคไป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  เคลียร์ครับตรงนี้เคลียร์ save โอเคเดี๋ยวเราไปเช็ค ตรงนี้เช็คแล้วนะครับตรงนี้ ยังไม่ได้เช็ค ไม่มีอะไรตรงนี้ทางโล่งเช็ค เคลียร์ครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรน่าจะเคลียร์แล้ว ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ โอเคเพื่อน เช็คครับเคลียร์ เคลียร์ครับ ไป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 โอเคเราเสร็จสิ้นในภารกิจที่3แล้วทุกคนต่อไปครับภารกิจที่4โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน mission ที่4แล้วครับเป็น mission ที่ยากที่สุดเพราะว่าศัตรูสามารถเดินได้แล้วนะครับแล้วเราก็ได้M4A1 นะครับที่เป็น dot แบบคูณ4มาซึ่งผมไม่ชอบแบบ dot แบบคูณ4เลยผมชอบ dot แบบ2เกมเมื่อกี้มากนะครับไปไปเพื่อนไปไปไปกูซ้อนอยู่ ไปเลยไปเลยไปเลยกูซ้อนกูซ้อน นี่ไงมันเดินเข้ามานะครับแล้วถ้ามันอยู่ในระยะใกล้มันก็จะเอามีด ใส่เรานะทุกคนมันมีปืนด้วย ไป เช็คห้อง มันจะบังกูทำไมเนี่ย โอเคเคลียร์ ไปไปไป นะครับ เคลียร์ครับ กูไม่วอนอะไรทั้งนั้นแหละเพียน เฮ้ยมีทุกคน โอ้ย โอ้โหเกือบตายทุกคนเนี่ยมันถือมีดแล้วมาอย่างนี้นั่นกับเราเลย โอ้โหเราต้องเดินระวังนะครับ ต้องระวังต้องระวัง เราดูหลังให้เพื่อน โอเคเคลียร์ครับ ห้องนี้เคลียร์แต่ห้องหน้าไม่รู้ว่าเคลียร์เปล่า เฮ้ยเพื่อนโดนเหรอ เอาเพื่อนเราเปิดประตูเก็บสามแล้วก็แตก ชิบหายแล้วทุกคน เพื่อนเราแตกนะครับ โอเคเคลียร์ขออนุญาต reload ก่อน <laughs> เพื่อนเราแตกไปแล้ว โอเคเราก็ต้องค่อยๆนะครับค่อยๆพาๆช้าๆไม่ใช่พาๆเอ้ย เราต้องยิงมันให้ตายด้วยนะทุกคนถ้ามันยิงไม่ตายมันจะสามารถยิงตอบโต้เราได้นะครับ ต้องเอาให้ตายต้องยิงซ้ำศพไปเลย ผมไม่ปลอดภัยข้างหลังวะ โอเค โอ้โหเนี่ยเห็นป่ะเมื่อกี้มันยิงสวนเราด้วยเว้ย เพราะว่ามันล้มไปแล้วแต่มันยังไม่ตายนะครับ โอเค ห้องเยอะมาก เคลียร์ครับเฮ้ยตรงนั้นมีแต่ปิดประตูอยู่โอเคไม่ห่วง ค่อยๆครับค่อยๆเคลียร์ทีละห้อง โอเคเคลียร์ สุดท้าย เช็คไปเลยครับ เราเปลี่ยนกระสุนอยู่แล้ว โดนยิงสวนหนึ่งนัดครับเยอะมากถอยก่อน ถอยถอยถอย ไป ต่อครับ อันนี้ห้องเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมเราต้องเคลียร์ห้องเซิร์ฟเวอร์ ทุกคนช้าๆนะครับช้าๆมี เช็คนอก กดตัว J ไม่มีไฟฉายให้เราด้วยไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว เชื่อผมกลัวมันเข้าข้างหลังอะดิ ปิดประตูก่อน เคลียร์มืดมืดด้วยทุกคนมืดด้วย โอ้โหนี่ไงไม่เห็นไอ้เหี้ยแม่งมืดจัดเลย ถ้ามันไม่ล้อมเมื่อกี้เราไม่รู้ นะครับ ไม่ล้อมเมื่อกี้เราไม่รู้ โอ้โหโอ้โหยากแหละยากแหละ เคลียร์ ต้องทีละช่องครับ ต้องทีละช่อง reload ต้องเข้าไปเคลียร์ทีละช่องตรงนี้อีกนะครับ ตรงนั้น ตรงนั้น โอเค เชี่ย ดีนะที่มันไม่ใช่แบบ เสียงดังแล้วมันรู้ตัว อย่าเลยเฮียเล่นคนเดียวยาก โอเค มันเห็นหน้าเรามันถึงจะยิงว่ะทุกคน ไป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  อันนี้คือทางออกใช่ไหม แต่เรายังไม่ได้เคลียร์ข้างในเลยเราขอไปเคลียร์ข้างในให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยออกมาทางนี้ โอเค ห้องเซิร์ฟเวอร์ครับ เฮ้ย มีเอสเตอร์ด้วย อะไรเนี่ย Achievement Developer อ๋อกระสุนเราจะหมดหรือเปล่าทุกคน ผมว่ากระสุนเราจะหมดนะ โหเยอะว่ะ ทุกคน เอาปะกระสุนหมดครับ เหลือแต่ปืนก๊อก โอเค ผมว่าผมไปดีกว่า เพราะกระสุนเราหมดแล้ว ไป จบภารกิจกันเลยดีกว่า ผมว่าข้างในนั้นจะมีอีกเพียบนะครับ แต่กระสุนเราไม่พอ ไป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  ขี่ฮอนี้เลย go go ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ map Bloxy or Not นะครับทุกคนเป็น map หนึ่งที่สนุกเหมือนกันฝึก cqb นะครับ ก็ด่านแรกๆนะครับ มันจะง่ายนะครับ แต่ด่านที่4อ่ะยากสุดเลยเพราะว่า NPC มันสามารถ AI มันสามารถเดินมาหาเรา แล้วก็สามารถฟันเราในระยะไกล แล้วก็ยิงเราในระยะไกลได้นะครับ ถ้าเล่นคนเดียวไม่น่าไหวนะ ต้องไปกับเพื่อน เมื่อกี้ไปกับเพื่อน2คนเพื่อนยังจะแตกเลยทุกคนเพราะว่ามันเยอะมากนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์แชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอ้ นี่ไง ปรับ Full Auto คือกดตัว V <laughs> เราก็ไปกดตัว B นะครับ ตั้งนาน โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ จะมีแมปอย่างนี้มาลงให้กันต่อเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ